สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ArtemisNG นะครับเรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 688 กันอีกเช่นเคยกับวันที่ 36 ของเซิร์ฟเวอร์ 688 ก็วันนี้เป็นวันที่ 36 ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอันดับคร่าวๆก่อนนะครับ อันดับพลังของผมอยู่ที่อันดับที่ 4 อันดับผ่านด่านอยู่ที่อันดับที่ 6 ตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่ 3 กิลอยู่อันดับที่ 1 ก็ห่างกันนิดนึงกับกิลเวียดนาม ผมจะพามาดูกิลว่าข้างในผมปลดอะไรไปแล้ว อยากจะให้ดูทำมาตั้งนานแล้ว คือพวกผมพากันตีไปจนจบบอสโบลอสร่างหนึ่งเรียบร้อย ตอนนี้อยู่ที่โบลอสร่าง2แล้วร่าง2แล้วซึ่งมีโบลอสร่าง2แล้วดียังไงก็ไม่รู้ แต่ก็อยากปลดไงพวกเราอยากลองปลดดูก็เลยปลดได้ อันดับลานประลองของผมอยู่ที่อันดับที่ 8 ก็ไม่ได้ไต่อะไรเลย ศึกดวลเหมือนเดิมผมอยากจะอยู่ฝั่งฮีโร่มาก แต่ไม่รู้จะอยู่ไหม เดี๋ยววันนี้ไม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวพามาดู ดวลสุดยอดก็อันดับอยู่ที่อันดับที่ 14 อารีนาสุดยอดก็อันดับเหมือนเดิมอยู่ที่ 21 เขตศึกไร้สิ้นสุดก็อันดับอยู่ที่ 13 ก็โดนตบไม่มีใครมากเลยเนี่ย มีแต่อีเนี่ยอีพวกเนี้ยก็เวียดนาม HD เวียดนาม ANH แล้วก็พิกัดเขาก็โดนตบอยู่แค่เนี้ยมีแต่พวกมาตบผมอะดูดิตบทำไมมาตบผมทำไมก่อนผมมีอะไรให้น่ากลัวผมไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน คือผมอยากรู้ว่าคนที่เข้ารอบอะผู้เล่น 16 ท่าน อ๋อ 16 คนเอามีเราด้วยแฮะเป็นไปได้ก็ถ้าเราได้เข้าจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาอัดคลิปดู เหมือนเดิมคือเมื่อวานผมพลัง 11 ล้าน ใช่ไหมแล้วทีนี้เมื่อวานผมไปอัพศูนย์กัน แล้วได้ของอัตราต้านคีที่เป็นสีส้ม คือผมไม่รู้ว่ามันดีไหม วันนี้ผมมีอยู่ประมาณ 70 ชิป ก็เลยสุ่มไป 60 ชิป ก็ปรากฏว่าได้เนี่ย HP เปอร์เซ็นต์สีม่วง 10% มาก็เลยเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเอามันดัน HP ให้กาโร่ตอนนี้ก็จาก 3,400,000 เป็น 3,580,000 3,580,000โซนิกก็ความเร็วเพิ่มจาก 687 688 668 เป็น 677 ก็เพิ่มมานิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเค
趣味でヒ
ตอนนี้ทักษะผมเปิดมาถึงขั้นชำนาญแล้ว ก็จะดันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเนี่ย มันให้ speed 2อันเนี่ย 2อันรวมกันก็40แต้ม 40แล้วอะ โคตรเยอะนะ 2อันรวมกัน40อะ ให้40พวกนั้นมารวมกันของผมก็จะเป็น 700 717ตั้ง717แม่งโคตรเยอะ เราจะรีบปลดรีบทำ แล้วก็ วันที่ 26 มีกิจกรรมน้ำพุร้อนใช่ไหม ผมจะ ถ้ามันมี หินพัฒนาปีศาจของ SSR บวกมานะ คือผมบอกเลยว่าผมแลกแน่ คือผมขาดปลุกตื่นฟินิกซ์แค่2อันเว้ย ถ้าในน้ำพุมี ผมก็ไม่ขาดแล้ว ผมก็ได้แล้ว เนี่ย ขาดอีกแค่2อันจริงๆ ถ้าสมมติในน้ำพุมีนะ 1อ่ะ 1ปลดปุ๊บ อีกอันนึงหาไงกิจกรรม อัญเชิญมีรางวัล ดู ขาดอีก20ใบ ก็ได้มาอีก1 เท่ากับว่าถ้าสมมติกิจกรรมน้ำพุมา เราปลดได้ อ่ะ ก็เราก็ได้ฟีนิกซ์แมน เราก็เก็บมาไว้เฉิดฉายใน meta ของเกียโรกับโบลอสเลย ก็เป็นไปได้ที่เราจะมีสิทธิ์ได้ ส่วน พี่ม้าก็อาจจะอีกยาวไกลเนาะ มันไม่ออกก็ช่างมัน รูน ตอนนี้เหมือนเดิมเลย ตอนนี้ตั้งใจว่าจะเก็บ ไอ้ เพชรสีสัน มาแลกของ รูน สนามแรงบิดที่เป็นอันติ ส่วน คริสตัลมายาว่าจะเก็บแลกของอันนี้ รูนอันติของเกาะ อมตะ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติ อันนี้มันได้ง่ายกว่าก็อาจจะไม่แน่ก็อาจจะเอาอันนี้ แต่อันนี้ก็มันต้อง180อะ คือตอนนี้ผมมีอยู่แค่ประมาณ40กว่าใบไง 41 42 ใบอะ ไม่ใช่ใบสิ ผมมีคริสตัลมายาอยู่ที่ประมาณ 41 42 ชิ้นน่ะ มันมีสิทธิ์เข้าใกล้ของใจนิรันดร์มากกว่าเกาะอมตะไง ในระยะสั้นนะ แต่ถ้าในระยะยาวผมก็อาจจะเอาเกาะอมตะมาใช้ เพชรสีสันเหมือนกัน เพชรสีสันผมก็เนี่ยจะเก็บให้ นี่ มันใช้ 90 แล้วผมขาดอีกประมาณ 70 เดือนหนึ่ง ผมไม่มั่นใจว่าจะได้เท่าไหร่ ถ้าเดือนหนึ่งเราเก็บของ สถานี supply ถ้ามันมีไอ้ rate up ของ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ การ์ดอัพดาว ถ้ามันมี rate up ของการ์ดอัพดาวมาประมาณ เดือนหน้าสักกลางเดือนอะไรเงี้ย แล้วถ้าเรามีประมาณ 300 ถึง 600 ใบ เราก็จะได้ประมาณ 10 หิน 10 อันเนี้ย ร้านเพชรสีสันอะ10เพชรสีสัน เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ30ก็จะขาดอีก เท่าไหร่60ก็ใช้เวลาเก็บสักประมาณ เดือนกว่าๆไม่ใช่เดือนกว่าๆสิ หลายเดือนเลยอะ ใช้เวลาเก็บหลายเดือนเพราะเราไม่ได้เติม เอาแบบโบนัสรายวันตรงนี้ เราเอาแค่ นี่ เราเติมแค่นี้ นี่เราเติมแค่ support เพื่อค่าโฆษณาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเพชรสีสันอาจจะมีมาให้แบบ ฟรีกว่านี้ก็ได้นะผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่น่าจะมีแหละ ส่วน กลยุทธ์ผมตอนนี้กลยุทธ์ผมเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เพิ่มเติมอะไรเลย กับ ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปตบคนนะครับ เปิดมาเจอคุณ OHM หรือ O 0HM ผมไม่มั่นใจเราไปตบเลย ไม่ต้องคิดมากตบเลยอย่างเดียว เปิดก่อนที่โซนิกฟังโหดูเขาใช้โซนิก เปิดก่อนไปที่โซนิกฟังผม 3,600,000 damage 3,600,000กาโร่ผมปิดต่อไป300 320ถึง400ไหมโอ้โห411 ล้าน แรงจริง พี่ดามอาวุธ3ดาว กาโร่2เขาซัดมา101 ล้าน130 ล้านโอ้โห เจ็บอี กาโร่ผมซัดกลับไป40 50 ล้านโอ้โหโคตรแรงกาโร่เขาซัดกลับมาที่7 ล้าน8,500,000เดี๋ยวข้าม turn 3นะครับเราจะกดข้ามเลยกาโร่ผมซัดไปที่44 51 ล้าน กาโร่เขาซัดมาที่10 ล้านไหม โอ้โห9,800,000โอ้เบา ขอข้ามนะครับ ลุงตั้มสายเติมชื่อเท่ดี เรามาตบคนนี้ดีกว่า มาลุงตั้มสายเติม ชื่อใช้ได้ว่ะ หานะ เปิดไปที่โซนิกฝั่งผม โอ้โห8 ล้าน ต่อด้วยกาโร่ฝั่งผมเปิดไปที่5แท็กเก็ตอยู่ที่370แล้วโอ้โหเกือบ500ล้าน474 ล้านโอ้โห หวานเจี๊ยบ อื้อฮือ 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 โอ้โฮ 100 กว่าล้านแรงมาก ก็ 3 turn ข้ามเหมือนเดิมนะครับ ฮาโลผมซัดไปที่ 33 แล้ว 42 ล้าน โอ้โฮ โคตรแรง ฮาโลเขาซัดกลับมาที่ 10 ล้าน โอ้โฮ ต่อด้วยกาโร่ฝั่งผมเปิดไปที่ 147 ล้าน กาโร่ฝั่งเขาเปิดมา 5 แพ็กเกจตามมาที่ 7,700,000 โอ้โฮ เบาอยู่ ขอกดข้ามนะครับ ก็ตอนนั้นมีคลิปสั้นเนาะ คลิป short ที่แบบ เลือด 3,200,000 ของกาโร่ ตอนนี้ 3,500,000 เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ 3,500,000 จะตีได้เท่าไหร่ ต่างจากครั้งก่อนไหม ไม่ลองไม่รู้ เพิ่มไป ลบทั้งหมด โอเค อ่ะ เรามาดูกันว่า 3,500,000 จะได้ damage เท่าไหร่ กาโร่เปิดมา โอ้โห โอ้โห 211 ล้าน รอบก่อนเป็น100กว่าล้าน ไม่ถึง200 ล้านเนาะ รอบนี้เป็น 211 ล้าน โคตรแรง แรงมาก เริ่มแรงเรื่อยๆแล้ว ก็บอกเลยว่า 688 ของเรานั้นตลอดไปแน่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ